มีถึงวันไหนคะ ตอนนี้คิดว่ามีถึงวันที่ 4 ค่ะทุกคน 1 เปิด 2 เปิดค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะเลื่อนเวลานะคะ จากวันที่ 31 เป็นวันที่ 1 กับวันที่ 2 ด้วยนะคะ ถึงวันที่ 4 นะคะ ตอนนี้นะคิดว่าจะถึงวันที่ 4 เพราะว่าอาจจะขอปิด 1 วันเพื่อเติมสต็อกนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือของหมดหลายรายการมาก วันนี้มากี่คนแล้ว
ล่าสุดประมาณ 1,000 กว่าคนแล้ว
1,000 กว่าคน 1,000 กว่าคนแกวันนี้ 1,200 คน วันนี้มาแล้ว 1,200 คน เมื่อวาน 2,000 คน วันนี้ 1,200 คน คนยังมาเรื่อยๆอยู่นะคะ ฝ้ายแนะนำมานะ ให้มาประมาณช่วงเวลา 9 โมงถึง 11 โมง ไม่ก็ช่วงประมาณบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็น เพราะว่าคนจะไม่เยอะมากนะคะ แต่ถ้ามาหลัง 5 โมงเย็นหรือว่ามาช่วงเที่ยงคนจะมาเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ของก็เยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ลงทุกวันเติมทุกวันนะคะ ของเติมใหม่ทุกวันนะคะ ทุกคนค่ะ บางรายการก็เริ่มหมดแล้วนะคะ พี่อยู่กรุงเทพอยู่รามคำแหง 180/1 นะคะ มาหาพี่ได้เลย แต่ถ้าไม่สะดวกก็ดูออนไลน์ได้ ชื่อเหมือนกันนะคะ ชื่อเหมือนกัน ชื่อเหมือนกัน